ของขวัญวันปีใหม่จากเทอเรน เฮ้ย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 เก็บได้แล้ว นี่แน่เอ้ย ฮ่าระเบิดเอ้ยเยอะแล้ว เอามา เนี่ยนุ่นเอ้ อะไรเพื่อน คิดมาแล้วอ่ะเอออะไร อ่าซานต้า เออ คุณเทเลนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ อะไรอ่ะ ของขวัญ อ่าที่เราอาที่อาที่เธอดิบอส ไอ้เธอเลนโอ้ย อ้าว ของขวัญ นี่ เอาเสียงอะไร เออเป็นรูโบเลยเหรอ เอ้ยฉันได้ของขวัญได้โอ้ฉันก็ได้เออ ไม่ไม่อร่อยเลยเออ นี่แหละ เอ้ยมามามาเอาเค้กมาเอาเค้กมา โอ้ยอย่าเธอเล่นเธอเล่น อ๋อ ซานต้าเธอเล่นแม่ของขวัญนะครับ โอ้ซานต้าเหรออ๋อผมขอของขวัญนะครับอืม อ่ะไม่ได้นะ ขอของขวัญนะครับผมขอของขวัญนะครับ นี่ครับ อืม อืมทุกของผมอ่ะ นะก็ละ อืมทำไมไม่ได้ของขวัญเนี่ย สงสัยเราต้องทำความดีแล้วถึงจะได้ของขวัญ ดูแล้ว อ่าโอเค อ่าอู้ อู้โอ้โอ้ไม่ อ่าอันนี้ฉันเอาให้ อู้ โอ้ มีพระคุณมากครับขอบคุณ อืม อืมทำไมฉันไม่ได้ของขวัญนะเนี่ย เออไม่ อืม โอ้ ว้า นั่นได้ของขวัญแล้วไหนเปิดดูสิโอ้น้องหมาน่ารักจังเลยกุ้งยิงกุ้งยิง ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ไปแล้ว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 